สวัสดีครับ ชาวสมาชิกครอบครัว 45 โอเวอร์ทุกๆคนครับผม วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอสลับสกอร์สูงแรกนะครับ ไปกันเลยนะครับ วันนี้ขอไปฟุตบอลลีกฮอลแลนด์ครับผม ทีมหนีตายโซนท้ายตาราง เตะเวลาตี 3ครับผม คู่ระหว่างอาเซกอักมาเยาวชน ทีมอันดับ 18 เจอ NAC เบด้า ทีมอันดับ 4 นะครับ ทีนี้เราก็ <coughs> มาเริ่มต้นกันเลยครับผม เจ้าบ้านเตะไปทั้งหมด 26 นัด ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 15 ได้ 23 คะแนน ส่วนหลังบ้านเตะไป 26 นัดเหมือนกันครับผม ชนะ 16 เสมอ 5 แพ้ 5 ได้คะแนนไป 53 คะแนน ทีนี้ผมก็มานั่งดูเลขสถิติเวลาอักมาเล่นในบ้านนะครับ อักมาเล่นในบ้านไปทั้งหมด 13 นัด ชนะไป 3 เสมอ 3 แพ้ 7 กดประตูไป 24 ลูก เสียไป 36 ลูก ซึ่งผมดูแล้วนะ เจ้าบ้านผมบอกเลยว่าเกมรับมีปัญหาอย่างหนักมากๆ ค่าเฉลี่ยเรียกว่า โดนสอยเกือบทุกนัดอะ ส่วนหลังบ้านออกนอกบ้านทั้งหมด 13 นัด ชนะไป 7 เสมอ 4 แพ้ไป 2 กดประตูไป 22 เสีย 11 ลูก ส่วนสถิติที่พบเจอกันนะทั้งหมด 3 นัด ผมไปดูมานะการันตีนะ มี 2 ประตูทั้งหมด 3 นัดเลยนะครับ ยิงเกิน 2 ทั้งหมด และเจ้าบ้านแพ้ทั้งหมดที่เจอกัน 3 นัดเลยนะครับ ส่วนไปดูราคาวันนี้ <coughs> ราคาวันนี้เปิดมาให้หลังบ้านต่อครึ่งควบครับผม จ่ายน้ำ 0.85 ให้เจ้าบ้านน้ำล้น ส่วนสูงเปิดมา 3 ลูก จ่ายสูง 0.85 จ่ายต่ำน้ำล้น ส่วนราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 4.15 ให้เสมอ 4.15 เท่ากันเลย ให้หลังบ้านชนะ 1.62 ส่วนราคาปัจจุบันนะครับ ที่เปิดมาปัจจุบันเลย ตอนนี้ราคาปัจจุบันไหลให้หลังบ้านต่อ 1 ลูกแล้วนะครับ จ่ายน้ำล้น ให้ลองจ่ายน้ำ 0.85 ส่วนราคาสูงก็ขยับเป็นเช่นกันครับ ขยับไป 3 ลูกควบ จ่ายสูง 0.94 จ่ายต่ำ 0.92 และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะขยับไป 4.25 ให้เสมอไป 4.3 <coughs> และให้หลังบ้านชนะ 1.58 ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้แล้วนะครับ ผมคิดว่าเจ้าให้ความสำคัญกับหลังบ้านนะ เจ้าให้ความสำคัญกับหลังบ้านมากๆ ที่จะมาเปิดเกม ผมคิดว่านะว่าหลังบ้านเนี่ย เปิดเกมลุกบุกใส่อย่างเจ้าบ้านเต็มตัวแน่นอน เพื่อที่จะคว้า3แต้มให้ได้ แต่นัดนี้เนี่ยบอกเลยว่าสนุกนะครับ เพราะว่าเจ้าบ้านเองก็ต้องการแต้มเช่นกันเหมือนกัน เพราะว่าเจ้าบ้านเอง อยู่โซนท้ายตารางอ่ะ แล้วมันจะเป็นที่จะเก็บ มันจะเป็นที่จะต้องเอาแต้มมาเพื่อจะหนีตรงนี้ให้ได้อ่ะ มันอยู่พื้นที่ไม่ปลอดภัยอ่ะ ในเมื่อเจ้าบ้านจำเป็นต้องชนะ หลังบ้านจำเป็นก็ต้องชนะเหมือนกัน เพราะหลังบ้านก็ ชิงพื้นที่อันดับ 2 อันดับ 3 เลยนะ หลังบ้านเนี่ย และถ้าแลกกันนะ ผมมั่นใจเลยว่า มีประตูทั้งสองฝั่งอย่างแน่นอนครับผม ส่วนทีนี้ผมไปดูราคา สูงแรกนะ เปิดมาลูกควบลูกครึ่งจ่าย 1.81 ให้ลองจ่ายน้ำล้นๆเลยนะครับ ส่วนราคาพูเสมอของครึ่งแรกจ่ายมา 2.48 ให้เจ้าบ้านชนะ 3.9 ให้หลังบ้านชนะ 2.18 และสถิติ 6 นัดล่าสุดนะของเจ้าบ้าน ชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไป 2 กดไป 9 เสียไปถึง 16 ลูก ซึ่งเจ้าบ้านเนี่ย บอกเลยว่ามันเป็นฟอร์มที่ผีเข้าผีออกนะ ดูแล้วเนี่ย ยิงได้น้อย แต่หลังบ้านเนี่ยน่าจะมีปัญหานะ น่าจะรั่วนะ ดูแล้วเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ย แผงหลังของมันเนี่ย ส่วนหลังบ้านนะ NAC เบด้านะ 6 นัดล่าสุดชนะ 5 เสมอ 1 ไม่มีสะกดคำว่าแพ้เลยนะครับ กดไป 15 ลูกและเสียไป 5 ลูก ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้แล้วนะ ดูจากพูอะไรหลายๆอย่างแล้วนะ ผมคิดว่านะเจ้าบ้านก็เอาเหมือนกัน หลังบ้านก็เอาเหมือนกันนะ น่าจะเปิดเกมแรกกัน และถ้าเปิดเกมแรกกันนะ มีประตูอย่างแน่นอนครับผม และสถิติเนี่ยที่ผมไปดูของลีกฮอลแลนด์จูเปลีกเนี่ย ค่าเฉลี่ยสกอร์สูงของปีนี้นะ อักเซกอักมานะติดอันดับ 3 ของลีกเลยนะ คิดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 50% เลยนะครับ ซึ่งถ้าดูจากพูและดูจากจ่ายค่าน้ำอะไรหลายๆมุมแล้วนะ ผมมั่นใจนะคืนนี้เป็นคืนที่น่าจะสนุกเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับ ผมคิดว่า เกมเปิดแลกกันมันอย่างแน่นอนครับ เพราะเจ้าบ้านมันจำเป็นต้องการแต้ม ส่วนหลังบ้านก็จำเป็นต้องการแต้มเหมือนกันนะ เพื่อแย่งพื้นที่อันดับ 2 อันดับ 3 อ่ะ สกอร์มันต้องมีแน่นอนครับวันนี้ สำหรับวันนี้นะ ไปสกอร์สูงครึ่งแรก อาเซกอักมาครับผม ถ้าครึ่งแรกไม่มานะ ตามกระแทกครึ่งหลังทันทีครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มนะ @45over @45over และบอกว่ามาจากช่องเฮียหมา 45 over สกอร์สูงแรกนะครับ สุดท้ายนี้ก็ผมก็ขอให้สมาชิกทุกๆคนโชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ